เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน อีหยังมันหอม
มันเป็นกลิ่นของขนมไข่นกโควิด
ฝ่าวฝ่าวไปมันสิบ่ทัน
อย่าฟ้าวหลาย ถ้าลาวก่อน ลาวหนักขี้โพ
นั่นเด้ ขนมไข่นกโควิดอยู่สหกรณ์โรงเรียนของเฮา
สหกรณ์โรงเรียนของเฮามีขนมไข่นกโควิด ขนมดีสามารถต้านโควิดได้นำ
ขนมไข่นกต้านโควิดพะนะ คือเป็นตาย้านแท้ ได้เว้าให้ฟังเบิ่งกันน่ะ
ที่เป็นขนมไข่นกต้านโควิดเพราะว่าเฮาใส่ขิงกับกระชายขาวเข้าไปนำ มันบ่เผ็ดอย่างที่เธอคิดเด้ มันแซ่บแล้วก็กินง่ายพร้อม
อุ้ย เป็นตาแซ่บคัก
ปะปะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนหนองพระบางตลาดม่วง มีสมาชิกทั้งหมด 4 คนดังนี้ค่ะ 1 เด็กชายเป็นเอกวงศ์สนิท
สวัสดีครับ
2 เด็กหญิงกุลธิดาสุขเน่
สวัสดีค่ะ
3 เด็กหญิงณัฐธิดาเครือจันทร์
สวัสดีค่ะ
และ 4 ดิฉัน เด็กหญิงชนิภาเหล่าเกื้อมหุง สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนหนองพระบางตลาดม่วง โดยการนำของผู้อำนวยการ สิริชัยอุดมทรัพย์ ครูผู้ฝึกสอน ครูอังสุธรจันทคาม ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
พี่อุ้ม พี่อุ้ม ทำไมถึงตั้งชื่อว่าไข่นกโควิดคะ
ที่เป็นขนมไข่นกโควิด เพราะว่าเรานำขิงกับกระชายขาวที่มีฤทธิ์ต้านโควิดนำมาทำเป็นขนมไข่นก จึงตั้งชื่อว่าขนมไข่นกโควิดนั่นเองค่ะ
โห ดีจังเลยค่ะพี่อุ้ม
อันดับแรกปอกเปลือกมันเทศ ล้างทำความสะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปนึ่งให้สุก เสร็จแล้วนำมาบดผสมกับขิงและกระชายขาวที่นำมาปั่น จากนั้นร่อนแป้งมัน ผงฟู น้ำตาล เกลือ ผสมให้เข้ากัน นำแป้งที่ผสมแล้ว ใส่ลงไปในมันบด หลังจากนั้นก็นวด แล้วค่อยๆเติมกะทิ นวดให้เข้ากัน และนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ ใส่ลงไปในน้ำมันที่ร้อน ทอดประมาณ 15-20 นาที พอสุกแล้วนำมาพักไว้ให้เย็น แล้วก็นำมาบรรจุใส่ถุง ขั้นตอนสุดท้ายนี้นำไปจำหน่ายที่สหกรณ์โรงเรียน ร้านค้าชุมชนและร้านเป็นต่อค่ะ
พี่อุ้ม เงินที่เราขายได้เราจะเอาไปทำอะไรเหรอคะ
เราก็ไปฝากที่ธนาคารโรงเรียน โดยเปิดเป็นบัญชีของบริษัทสร้างการดี หลังจากนั้นก็จะนำมาปันผลให้กับสมาชิกทุกคน หลังจากที่สิ้นสุดโครงการแล้วไงคะ
ดีจังเลยค่ะพี่อุ้ม
ไข่นกโควิด เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี กินได้ทุกที่ หลีกหนีโควิด การดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี เป็นหนึ่งในโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต โครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อป้องกันปลูกฝังนักเรียน ให้ตระหนัก รู้ เข้าใจ คิดอย่างมีเหตุผล เป็นคนเก่งเรียนรู้ เป็นคนดีซื่อตรง มีกิริยามารยาท รู้จักทำมาหากิน สร้างชีวิตให้รุ่งเรืองขึ้น ได้ซึมซับคุณค่าแห่งการทำความดี สร้างความรู้สึกรับผิดชอบ ในบริบทของสังคมไทย ปัจจุบันปลูกฝังค่านิยมการไม่ทุจริตให้กับนักเรียน ให้มีจิตสำนึกของการมีคุณธรรม ไม่มุ่งหวังแต่ผลประโยชน์ส่วนตน ซึ่งส่งผลให้เยาวชนที่ผ่านกระบวนการ เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติ บ้านเมือง และรักชาติในทางที่ถูกค่ะ
โรงเรียนจึงต้องจัดกิจกรรมตามที่โครงการกำหนดและกิจกรรมที่โรงเรียนคิดขึ้น เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนได้เกิดคุณลักษณะดังกล่าว กิจกรรมบริษัทสร้างการดีเป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จของโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริตโครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนหนองพระบางตลาดม่วงเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริตโครงการโรงเรียนสุจริตค่ะ
เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียนสุจริต และการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ของตนและผู้อื่น เคารพต่อกฎกติกาอย่างมีวินัยซื่อสัตย์สุจริตรู้จักการให้เพื่อสังคม ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่และพร้อมที่จะเสียสละหรือช่วยปกป้องผลประโยชน์ของส่วนรวม อีกทั้งยังปลูกฝังตามการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักความพอดีพอประมาณ ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวโรงเรียนหนองพระบางตลาดม่วงค่ะ
ได้เลือกกิจกรรมการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นักเรียนคือ
ไข่นกโควิด
โดยทำจากวัตถุดิบที่มีในชุมชน เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในชุมชน ไข่นกโควิด เป็นการนำมันเทศมาแปรรูปให้เป็นขนมหรืออาหารว่าง ให้ดูทันสมัย สามารถรับประทานได้อย่างอร่อยอร่อย และมีประโยชน์ต่อร่างกายแถมยังต้านโควิดได้ด้วย จึงได้ลองนำเอาขิงและกระชายขาวมาผสมกับมันเทศทำเป็นขนมไข่นกโควิด เพราะมีคุณค่าและหาได้ง่ายในชุมชน สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย และมีประโยชน์บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนหนองพระบางตลาดม่วง จึงได้เลือกการทำไข่นกโควิดมาจำหน่ายโดยมีความคิดเห็นว่าน่าจะทำให้มีรสที่หลากหลาย จึงเป็นที่มาของไข่นกโควิดครับ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย